ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อม่วงวัดโบสถ์อดีตเจ้าคณะอำเภอมหาราช หลวงพ่อม่วงเป็นอาจารย์ของอาจารย์จาบสุวรรณหรือกงจาบ ต้นสายครูกรรมฐานแบบประมวล สำนักวัดพับ เรียนวิชากรรมฐาน มัชฌิมาแบบลำดับ สำนักสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสัก เรียนวิชากรรมฐานธาตุ ต้นเหตุการเรียนวิชาบางว่าเกิดจากการลองวิชากัน คือหลวงพ่อม่วงกับอาจารย์จาบ โดยมีข้อแม้ว่า คนแพ้จะต้องเรียนวิชาของคนชนะ สุดท้ายอาจารย์จาบแพ้จึงต้องเรียนวิชากรรมฐานแบบประมวลของหลวงพ่อม่วง แต่บ้างก็ว่าไม่มีการลองวิชา แต่อาจารย์จาบเดินทางมาขอเรียนวิชาเองด้วยตัวเอง ซึ่งไม่ว่าต้นเหตุการเรียนวิชาจะอย่างไง แต่สุดท้ายอาจารย์จาบ ซึ่งได้ศึกษาวิชากรรมฐานแบบประมวลมาจากหลวงพ่อม่วง นอกจากนี้อาจารย์จาบยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อศรีวัดประดู่ทรงธรรม เจ้าวาดรูปที่3และต่อมาอาจารย์จาบก็ได้กลายเป็นครูกรรมฐานประจำสำนักวัดประดู่ทรงธรรมกรุงเก่า และอาจารย์จาบก็ได้ถ่ายทอดวิชาให้กับบรรดาลูกศิษย์ของท่าน ซึ่งต่อมาก็มีชื่อเสียง แก่งกล้าทางวิชาอาคม เช่น หลวงพ่อนาควัดประดู่ทรงธรรม หลวงพ่อสละวัดประดู่ทรงธรรม หลวงพ่อเทียมวัดกษัตริย์ตาธิราช หลวงพ่อแทนวัดธรรมเสน หลวงพ่อกี่วัดหูช้าง หลวงพ่อยงยุทธวัดเขาไม้แดง หลวงพ่อปื้มวัดสวนหงส์ อาจารย์จาบท่านนี้ยังเคยเป็นคนช่วยหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ให้รอดตายจากการถูกหมอคุณไสยบังฟัน ซึ่งตอนนั้นทุกคนลงความเห็นกันว่าหลวงพ่อปานไม่รอดแน่ มีทางเดียวต้องไปตามกงจาบมารักษา พ่อกงจาบมาก็เอายายอดไม้ตามตำราของท่านให้กิน หลวงพ่อปานจึงหายเป็นปกติ อาจารย์เฮงไพวันกับอาจารย์จาบสุวรรณท่านเป็นจอมขมังเวทอยู่ในยุคเดียวกัน อาจารย์เฮงเกิดปีพุทธศักราช 2428 อาจารย์จาบเกิดปีพุทธศักราช 2426 แต่ชื่อเสียงของอาจารย์เฮงจะดังกว่า เพราะท่านสร้างของขลังไว้มาก แต่อาจารย์จาบแทบไม่ได้สร้างอะไรให้คนรุ่นหลังรู้จักเลย น้อยมาก สิ่งเดียวที่ท่านสร้างจนวันนี้คนรู้จักคือ สร้างคน โดยท่านเป็นอาจารย์ของพระเกจิที่กล่าวมาข้างต้น อาจารย์เฮงสร้างเครื่องรางของขลัง แต่อาจารย์จาบสร้างคนสร้างลูกศิษย์ โดยท่านเป็นครูสอนกรรมฐาน ในส่วนหลวงพ่อม่วงวัดโบสถ์เป็นพระเกจิอาจารย์ที่สำเร็จวิชาอภิญญาชั้นสูง เป็นพระเกจิสหายร่วมยุคสมัยเดียวกันกับหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอน ยอดพระเกจิชั้นครูแห่งอำเภอมหาราชอีกองค์หนึ่ง ซึ่งท่านเป็นสหายกัน หลวงพ่อจันทร์เป็นพระอาจารย์ที่หลวงพ่อทบวัดชนแดนพระจอมขมังเวทผู้เชี่ยวชาญวิชากสิณไฟแห่งเพชรบูรณ์นับถือมาก ถึงขนาดหลวงพ่อทบจะห้อยเหรียญหลวงพ่อจันทร์ติดตัวคู่กับรูปประคำของท่านตลอดเวลา ปัจจุบันพระเครื่องของหลวงพ่อม่วงเป็นตำนานเป็นของที่หายากมาก คนไม่ค่อยพูดถึง ยิ่งวงการพระน้อยจังหวัดคนยิ่งไม่รู้จัก แต่เป็นพระเก่าที่มีความคลาสสิก นอกจากนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อม่วงก็ยังมี หลวงพ่อบุญมี วัดอุโรม ดำรงตำแหน่งอดีตเจ้าคณะอำเภอมหาราช เช่นเดียวกันกับหลวงพ่อม่วง หลวงพ่อบุญมี เป็นพระเกจิยุคเก่า อายุรุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เป็นอีกองค์ที่ปัจจุบันน้อยคนนักที่จะรู้จัก หลวงพ่อม่วงท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2371 และมรณภาพลงเมื่อปีพุทธศักราช 2475 อายุ 104 ปี ถือเป็นเกจิชั้นครูอีกองค์ที่ควรเล่าขานสืบกันไป
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่